รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนโดย Big C ถูกสุดๆไปเลย
แม่บ้านประจันบานสวัสดีค่ะ
แม่บ้านประจัญบานสวัสดีค่ะ
ออมสกาวใจพูนสวัสดิ์ค่ะ
ไอซ์พิสดาเครือคงคาค่ะ
ท็อปดารณีนุปสุตนาวินค่ะ
ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการที่พร้อมจัดหนักทุกเรื่องที่แม่บ้านควรรู้
พร้อมปราบทุกปัญหาและประจันหน้ากับทุกเรื่องวุ่นๆ
เพื่อให้คุณได้เป็นสุดยอดแม่บ้านตัวจริง
คุณแม่ค่ะน้องอภิษค่ะ
โอ้ย โอ้ย
ขนลุก
อะไรอ่ะ
ไม่รู้
มันทำไมมัน
เป็นอะไรนะ
แปลกเนาะ
เสียงออดอ้อนขนาดนี้มีอะไรเหรอคะฮะมีความประสงค์อะไร
ก็วัน คืออย่างนี้วันนี้เนี่ยนะก็ไม่มีอะไรมากหรอกแค่อยากจะแบบหาไอเดียทำเค้กเผื่อที่จะวันเกิดสามีแล้วได้ทำเค้กให้แบบว่าให้นางไงน่ารักกุ๊กกิ๊บ
หวานจริงอะไรจริงโอ้โหดูแบบไม่น่าเชื่อเลยนะคะแต่พูดถึงเรื่องเค้กพี่กาวคะถามถูกที่ถูกเวลาเลย
อะไรอ่ะ
ถูกต้องมากเพราะวันนี้นะคะเป็นวันของแม่บ้านพารวย
ใช่ใช่ใช่
ธุรกิจในวันนี้อภิษเลยจัดมาให้เลย
เหรอ
เกี่ยวกับเรื่องเค้กเลยถูกต้องอย่างยิ่ง
น่ารักอ่ะ
อภิษอย่ามาเคลม
ทำไม
แม่เป็นคนโทรศัพท์ไปติดต่อเขาเองแม่
อภิษเป็นคนให้เบอร์แม่ไง
แต่แม่เป็นคนติดต่อเอง
พอดีเงินหมดแม่ก็โทรแต่ใครเป็นคนหา
แต่เขาติดต่อตอบรับกับแม่นะเขามาจากไหนรู้ไหมเป็นร้านเค้กที่โด่งดังมากในโลกโซเชียลนะโอ้ร้านนี้เขาสร้างสรรค์เค้กเก๋ๆทั้งนั้นเค้กเอยคุกกี้เอยเขาทำเป็นแบบรูปแบบสามมิติ
เหรอ ที่ไหน ฮะ เหรอ อุ้ยชอบ
ใช่เพราะว่าเขาเนี่ยรักการทำขนมแล้วก็อยากจะทำขนมให้กับคนพิเศษของเขาเนี่ยแล้วก็ให้คนที่แบบได้รับเค้กได้รับขนมเขาได้เกิดความประทับใจใช่ไหมคะก็เลยเกิดมาเป็นร้านที่ชื่อว่า
โอ้ ไอ
Pastry Garden โอ้โหเขาบอกว่าเป็นพื้นที่ในการทำขนมในสวนอันร่มรื่นที่บ้านเขา
เจ้าหน้าใช่ไหมว่าเป็นคนโทร
ใช่
แม่แต่ว่ากาวไม่มีพื้นฐานเลยนะในการทำเค้กอ่ะ
โอ
โอ้ยอย่าไปกังวลไ
้
ก็อยากได้หน้าอ่ะ
ม่ใช่แค่กาวนะลูกพิษแย่กว่าลูกเยอะเลยโอ้ยเขา
โหโห
ขนาดนั้นเลยเหรอแม่
บอกเขายินดีสอนนะไม่ว่าใครจะฝีมือขนาดไหนฝีมือมาตรฐานหรือต่ำกว่ามาตรฐานเขาอยากจะสอนให้เราได้เลยเป็นได้ง่ายๆ
ต่ำกว่ามาตรฐานเลยเหรอแม่
โอ้ยเขาบอกว่า under below
โอ้เห
อ๋อเห
Okay.
รอแล้วแม่
รอต่ำก็คือติดลบเลยนะ
ขนาดนั้นเลยเหรอแม่โอเค
อยากเจอแล้วว่าอยากทำอ่ะ
เรียนไหม
นี่ไม่ใช่แค่สวยอย่างเดียวนะรสชาติก็อร่อยด้วยเจ้านี้ดัง
เรียน อุ้ยโอ้ลดอยากเรียนแล้ว
รอกันแล้วนะคะงั้นไปเจอกันเลยในช่วง
ค่ะ
แม่
แม่
แม่บ้าน
บ้าน
บ้าน
พา
พาร
พารวย
รวย
วย
อุ้ยทำเป็นรูปอะไรดีเนี่ย
รวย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 
รู้ไหม
แม่บ้านพารวย
และตอนนี้นะคะเราอยู่กับคุณเอมอัจจิมากีรติขจรเจ้าของร้าน Pastry Garden ค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณเอม
ยังเด็กยังวัยรุ่นอยู่เลยอะ
นั่นดิแล้วก็เป็นเจ้าของกิจการแล้วนั่นคือร้าน Pastry Garden แปลตรงๆคืออะไรเอ่ย
จริงๆมันมาจากว่าเราชอบทำขนมแล้วก็ที่บ้านเนี่ยเป็นสวน
ค่ะ อ๋อ
คือร้านเนี่ยจะอยู่ในตัวบ้านก็คือบ้านก็เป็นสวนแล้วเราก็ชอบอะไรชิลๆเราก็เลยมาเป็นคำว่าแบบ
อ๋อ ค่ะ อืม
Pastry Garden ก็เป็น
ชอบทำขนมแล้วเรียนจบมาทางด้านขนมได้ไหม
ไม่ได้จบมาด้านขนมค่ะ
อ้าวเหรอ
จบมาทางรัฐศาสตร์ค่ะแต่ว่าหลังจากนั้นก็คือพอรู้ว่าเราชอบทำขนมเราก็ไปเรียนต่อที่นิวยอร์ก
อ๋
อ๋อเหรอ
ใช่
อ
อะแล้วอะไรที่ทำให้คิดว่าเราจะต้องทำเค้กที่เป็นแบบว่าสามมิติทำไมไม่ทำเค้กตามท้องตลาดทั่วไปอะไรอย่างเงี้ยคะ
เอ จริงๆตอนที่ไปเรียนเราก็ blank เนาะไม่รู้ว่าอะไรแต่ว่าพอไปเรียนเสร็จปุ๊บ ในคอร์สเนี่ยมันก็จะเรียนตั้งแต่คุกกี้ไปจนถึงเค้กแต่งงานมันก็จะมาเจอจุดที่เราชอบคือเราเรียนทุกบทเรียนไปเรื่อยๆเราจะเจอจุดที่เราชอบว่าอ๋อเราชอบเรียนแต่งเค้ก
ค่ะ อ๋อ
สนุกเหมือนมันได้เจออะไรใหม่ๆตลอด
ชอบปั้นชอบอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
มันเป็นศิลปะนะเนี่ย
อะไรเงี้ยค่ะ
ใช
อ๋อ่มันต้องเหมือนด้วยอ่ะ
เอาจริงๆมันไม่ใช่ปั้นได้ง่ายๆนะ
มันยากอ่ะเราเคยเห็นในรายการที่แบบน้องเขาทำเค้กแบบเนี้ยโอ้โหกว่าจะได้เป็นอย่างนี้นะคุณแม่ยากมากนะ
นั่นน่ะสิ
แล้วก็แสตอบรับเป็นไงคะ
กระแสตอบรับคือจริงๆทำมา3ปีแล้วเนาะมันก็ค่อนข้างดีขึ้นเรื่อยๆก็คือลูกค้าก็จะส่วนใหญ่เนี่ยคือเราไม่ได้ใช้เงินกับ
อืม
Facebook หรืออะไรเยอะอะไรเงี้ยเราก็ลูกค้าก็จะเป็นบอกต่อๆกันไปบอกต่อๆกันไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยค่ะ
อืม อ๋อใช่แล้วจำได้แล้วที่เห็นดาราไปสั่งบ่อยๆนะร้านเนี้ยใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ
โอ้
ก็จะ
อ๋อเหรอแล้ว
ย
มี
เขาก็แบบใช้อ๋อ
ดาราสั่งบ่อยเราเห็น
อย่างนี้เป็นดารามีส่วนช่วยในการขยายตลาดไหมฮะ
อ๋อ
จริงๆก็ส่วนหนึ่งด้วยค่ะเพราะว่าอย่างพอออกรายการหรืออะไรเงี้ยก็จะมีแบบว่าช่วยโปรโมทอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็จริงๆที่สั่งเยอะเนี่ยจะเป็นกลุ่มแฟนคลับ
อื
ก็คือจะมีแฟนคลับคนนี้พอหลังจากคนนี้
ม ทำให้คนนี้
มีแฟนคลับอีกคนนึงมาสั่งต่ออะไรเงี้ยค่ะบ้านนู้นบ้านนี้มาต่อกันไป
อ๋อ
บ้านพี่ไอซ์ไงวันหลังไปสั่ง
เออได้
อยากรู้จังเลยว่าอย่างยกตัวอย่างเค้กหนึ่งก้อนเนี่ยนะคะ
ค่ะ อืม
เอาก้อนขนาดนี้ wedding cake เนี้ยใช้เวลานานขนาดไหนคะ
อืม
อันนี้ถ้าเกิด detail แค่นี้จะยังไม่นานมากค่ะก็จะอยู่แบบครึ่งวันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ
ครึ่งวัน
ใช
เอางี้เทียบง่ายๆนะน้องจ๋าถ้าเทียบกับเค้กแบบว่าขนาดเท่ากันรูปลักษณ์คล้ายกันอย่างเงี้ยเค้กปกติทั่วไปเนี่ยอย่างนั้นเขาใช้เวลาประมาณเท่าไหร่คะ
่ จริงๆถ้าเป็นแบบนั้นถ้าไม่ต้องเสียเวลาในการต้องมาแต่งข้างนอกให้สวยงามเงี้ยค่ะก็คือเราอบไม่กี่ชั่วโมงก็เสร็จแล้วอบ
อืม
แล้วก็รอเย็นประกอบร่างขึ้นมาให้มันเป็นทรงสวยงามก็คือเสร็จแล้ว
2 ชั่วโมง
งั้นเอาอันนี้ดีกว่าถามอันนี้ดีกว่าเพราะว่ามันเป็นการปั้นเกิดขึ้นไงแม่อันนี้ใช้เวลาเท่าไหร่
ใช่ ถ้าอย่างอันเนี้ยค่ะอย่างน้อยๆถ้าแบบปั้นเอาคนที่แบบชำนาญอยู่แล้วก็จะประมาณสัก
อืม
ชั่วโมงหนึ่ง
ราคามันแพงขนาดไหนเพราะเวลาในการทำเนี่ยต้องบอกว่าเป็นงาน
เอา
น่ารักอ่ะ
ศิลปะและเป็นงานประณีตด้วยอ่ะ
ใช่อยากรู้ว่านี้เท่าไหร่คะอลังการ
อันนี้น่าจะ
อันนี้ใหญ่หน่อย
5,000 5-6,000
เพราะใหญ่มากอะเค้กหลายปอนด์นะ
ใช่ค่ะ
แต่เห็นแล้วไม่แบบอยากเก็บไว้อะ
โอ้แล้วบาร์บีคิวล่ะคะบาร์บีคิว
บาร์บีคิวอันนั้นจะประมาณเกือบ 3,000 ค่ะ
อย่างนี้ถ้าเกิดสั่ง
2,000 ปลาย
แบบแปลกๆต้องออเดอร์ล่วงหน้านานกี่วันคะ
ออเดอร์ล่วงหน้าประมาณ 5-7 วันค่ะก็คือแล้วแต่ช่วงเวลาถ้าเกิดติดอีเวนต์มาอย่างช่วงนี้ก็อาจจะแบบ10 วัน 15 วันแล้วแต่ค่ะ
ก็ต้องแบบก็ต้องสั่งล่วงหน้าเอาจริงๆนะจะมางานฝีมือจะให้มา 2-3 วันเสร็จได้ไงล่ะมันก็มีคิวนะคะคุณ
กรุณาวางแผนนะคะถ้าเกิดว่าอยากจะเซอร์ไพรส์ใครอะไรอย่างนี้นะคะออเดอร์สั่งต่อเดือนประมาณเดือนละกี่ก้อนคะ เอาแยกตามไซส์เลยนะไซส์เล็ก
ๆถ้าเฉลี่ยเฉพาะเค้กไม่รวมมาการองนะคะก็จะประมาณเกือบ100ต่อเดือน
ปั้นไปสิเดือนหนึ่งมี30 วันแต่มี100ออเดอร์
ร้อยเลยเหรอ
วันหนึ่ง3ก้อนเฉลี่ย3-4 ก้อน
เพราะว่ามันจะไม่เยอะทุกวันค่ะมันจะแบบบางวัน7ก้อน8ก้อนบางวันแบบ2 1อะไรเงี้ยแล้วแต่วันค่ะ
แล้วอย่างนี้แบบว่าราคาล่ะคะราคาเค้กที่เคยขายแบบราคาต่ำสุด
ถ้าเป็นฟองดองต่ำสุดรวมตกแต่งแล้วจะอยู่ประมาณพันปลายๆพัน
ใครคือฟองดองคะคุณคะ
ฟองดองคือแบบไอ้ที่มันเป็นน้ำตาลที่เป็นตัวปั้นขึ้นมาอย่างนี้ได้
เนี่ยแหละอย่างนี้ใช่ไหม
อย่างนี้แล้วถ้าเกิดว่าราคาสูงสุดล่ะคะ
สูงสุดก็จะเป็น wedding cake ก็จะอยู่ 20,000อะไรเงี้ยค่ะ
wedding cake คือใหญ่ขนาดไหน
ใหญ่ก็คือแล้วแต่ลูกค้าเลยค่ะแล้วแต่ว่าเขาจะเอาจริงเอาปลอมชั้นไหนอะไรยังไงด้วยก็คือ
เป็นโฟมไปได้แต่ตกแต่งในสไตล์ที่เราชอบแล้วก็จริงๆกินจริงมันก็นิดเดียวคนเคยแต่งงาน
นิดเดียวใช่
ใช่ไหมอ๋อกินข้างล่างใช่ไหมไม่ได้ข้างบนใช่ไหม
เอาอย่างนี้ลดเลยแล้วอย่างนี้แบบว่ากำไรล่ะคะกำไรนี่ได้กี่เปอร์เซ็นต์ต่อหนึ่งก้อน
จริงๆถ้าเป็นเค้กฟองดองเนี่ยต้องบอกก่อนว่าแบบกำไรมันไม่ได้เยอะมากมันต้องใจรักมากกว่า
เพราะมันใช้เวลานาน
ใช่เพราะว่าจริงๆมันไม่ได้เปลืองค่าของคือค่าของด้วยอ่ะแล้วก็ค่าคนกว่าจะแบบฝึกคนได้ค่าฝีมืออะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็เปอร์เซ็นต์มันก็แค่แบบ20-30แบบมันไม่เยอะ
แต่คือต้องใจรักด้วยแต่เพราะแบบนี้แหละมันเลยมีจุดเด่นไงที่ทำให้แบบว่าเราไม่เหมือนเค้กทั่วไปใช่ไหมเขาเลยต้องมาแบบว่าต่อชิ้นอาจจะได้กำไร 30% แต่ลูกค้าเข้ามาเยอะแยะถ้าอย่างนี้ถามหน่อยดีกว่าว่าสำหรับร้านค้าทั่วไปนะคะที่อยากต่อยอดธุรกิจของตัวเองแล้วอยากแบบเฮ้ยอยากมีความเก๋ไก๋แบบนี้บ้างต้องการแบบว่าเรียนมีสอนไหมคะ
ถ้าเป็นช่วงก่อนหน้านี้จะมีสอนบ่อยๆค่ะต่อเดือนแต่ว่าถ้าเป็นช่วงนี้ <laughs> ถ้าเป็นช่วงนี้จะไม่ค่อยได้สอนมากแต่ว่าก็จะมีจัดเวิร์กช็อปบ้างเล็กๆน้อยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าพอดีพอเรารับงานเยอะๆๆว่าเวลาไม่มี ค่ะก็อย่างล่าสุดเวิร์กช็อปที่เราได้จัดไปนะคะก็จะเป็น Little Cactus Cake Workshop นะคะในเวิร์กช็อปที่เพิ่งจัดไปก็จะมีพี่แม็กเจนมานะมาร้องเพลงให้เป็นมินิคอนเสิร์ตนะคะแล้วก็จะมีพี่ๆบล็อกเกอร์แล้วก็นิตยสารมาร่วมทำเวิร์กช็อปด้วยนะคะอันนี้จะจัดเป็นฟรีเวิร์กช็อปแล้วก็จะมีการจัด เวิร์กช็อปอื่นๆเพิ่มเติมหลังจากนี้อีกก็ยังไงก็ลองติดตามดูได้นะคะ
อะไรอย่างงี้ถ้าต้องคอยติดตามว่าจะมีสอนอีกทีเมื่อไหร่ต้องดูที่ไหนคะ
ดูที่ IG ก็ได้หรือว่า Facebook ก็ได้ค่ะ
แล้วถ้าสมมติมาเรียนแล้วอย่างเงี้ยสมมติ คนดูทางบ้านแม่บ้านสนใจอยากมาเรียน อย่างนี้เรียนเสร็จแล้วสามารถเปิดร้านเป็นประกอบอาชีพเลยได้ไหมคะ
ได้ค่ะ แต่ว่าคือเขาจะมีความเข้าใจในการใช้อุปกรณ์เครื่องมือต่างๆ แต่ว่าสวยไม่สวยยังไงเนี่ยอะไรก็ขึ้นอยู่กับประสบการณ์ใช่ประสบการณ์ที่ต้องสั่งสม
แหมต้องบอกสืบสาวเราเรื่องกันมาพอสมควรแล้วนะคะ ช่วงหน้าเดี๋ยวกลับมาพร้อมกับอุปกรณ์ที่จะทำให้น้องเอมเนี่ยนะ เปิดเผยสูตรเด็ดเคล็ดลับให้การทำเค้ก3มิติไม่ใช่เรื่องยากให้กับพวกเราทั้ง3คนค่ะ
โอเค
เฮ้ยคิดแล้ววันเกิดปีหน้าเอานี้